สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะ วิธีทำยังไงที่แบบว่าสำหรับคนที่ยังเป็นหนี้สินยังเป็นกังวลหรือเป็นทุกข์นะคะ เออ หลายๆคนเนี่ยแบบว่ามานั่งกังวลมานั่งทุกข์ว่าแบบฉันยังมีหนี้สินเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะคะ บางคนอาจจะปลอบใจตัวเองไปดูคนที่เป็นหนี้เยอะกว่า แต่ว่ามันก็อันนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันก็เหมือนทำให้เราแบบอ๋อเออมันมีคนหนักกว่าเรานะ มันแต่ว่ามันจะทำให้เราเหมือนกับว่าไม่มีสภาวะที่จะ จะให้หมดหนี้เร็วๆใช่ไหม แต่ถ้าคุณไปมองคนที่แบบ คนที่เขามีเงินเยอะๆไม่เป็นหนี้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีสภาวะหรือว่าอารมณ์ที่อยากจะหมดหนี้ใหม่ๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเอ่อเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้คุณเนี่ยหมดหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือการสร้างสภาวะอารมณ์ การสร้างสภาวะอารมณ์ทำยังไงก็อย่างเช่น เมื่อคุณเจอเงินหนึ่งบาท เงินห้าบาท เงินสิบบาทอย่างเงี้ย ให้คุณอะดีใจเหมือนคุณได้เงินล้าน มัน มันเหมือนเป็นวิธีการอะไรที่แบบติ๊งต๊องนะ เออ ใคร เออ ใครคิดว่าเป็นอย่างนั้นบ้าง เออ คอมเมนต์มา นะ มัน มันเป็นการปรับสภาวะ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นจากทุกข์หรือเศร้าเนี่ย คุณไม่เชื่อลอง ลองทำดูนะ เมื่อเจอเงินหนึ่งบาท หรือว่าได้รับเงินค่าสินค้าจากลูกค้าเนี่ยอาจจะห้าบาทสิบบาท ซึ่งกำไรมันอาจจะแบบหนึ่งบาทสองบาทนะ ให้คุณเนี่ยดีใจแบบคิดว่าแบบได้เงินล้านนะ แบบเย้ แล้วก็ anchor ปุ๊บ ฉันได้สิ่งนี้แล้วฉันแบบขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอะไรเงี้ย แล้วมันจะเปลี่ยนนะ พอคุณเปลี่ยนท่าทาง เปลี่ยนสภาวะอารมณ์เนี่ย แล้วคุณเนี่ยจะเห็นช่องทาง จะเห็นโอกาส เอ่อ คนแบบว่าคนดีๆ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะเข้ามาหาคุณ จะสนับสนุนคุณทุกช่องทาง คุณจะมีไอเดียว่าทำยังไงนะ ให้หนี้เนี่ยมันหมดไวๆนะ เออ เรามาลองกันไหม มา มาลองพร้อมกัน อ่ะ เจอเงินหนึ่งบาทปุ๊บ เย้ แบบฉลองนะ เย้ คิดว่าแบบได้เงินล้านแล้วอะ ได้เงินหลายๆล้านอย่างเงี้ยแบบ yes ขอบคุณ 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 แล้วแบบ เฮ้ย รู้สึกแบบ เออ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่า รู้สึกยังไงบ้างพอพอทำเนี่ย เออ คอมเมนต์มาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเออ อยากให้ทุกคนแชร์กันนะ พอได้ลองทำเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ แล้วคุณลองสังเกตนะ พอหลังจากเนี้ย ให้คุณทำบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆนะ แล้วพอสภาวะอารมณ์ร่างกายของคุณเนี่ยจะเปลี่ยน ร่างกายของคุณจะดีขึ้น แล้วก็มันจะทำให้ สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ อารมณ์ดีขึ้น เมื่ออารมณ์ดีขึ้นคุณก็จะมองเห็นโอกาส บางครั้งบางคนอาจจะเจอผู้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็ได้นะ เออ ลองลองทำดูนะ สิ่งนี้ดีมาก ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปแล้วเอาไปลองปฏิบัติแล้วเห็นผลอะไรก็เอามาคอมเมนต์ มาแชร์กับเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดี ทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ดีค่ะ